ช้างครับ ขบวนแห่ช้างเข้าวัดพนมดินวนารามครับ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์
วิดีโอหน่อย วิดีโอหน่อย
ชาวกัมพูชามาทำบุญที่วัดพนมรินทร์วนารามครับ ไม่มีรถแห่ครับ มีแต่ขบวนแห่ช้างครับ ก็ชอบแบบเงียบๆ ครับ มีแต่เสื้อขาวเท่านั้นเลยครับ
แต่ในหัวมุมก็เช่นนี้ไอ้เห็นอะไรเนาะ
ขบวนแห่นางรำครับ สวยงามครับ
เกิน 3 กิโลอะ
เดินไกลมากครับขบวนแห่
อัดเฮลอยู่ ฮัลโหล อัดอยู่เฮล
อาจจะเคลื่อน น้ำตา
ก็เรื่องเลย
ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ